คอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนสวยๆจ้าต้อนรับเทศกาลสงกรานต์นะคะผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะสั่งซื้อหน้าร้านนะคะคุณลูกค้าขาผืนละ100 บาทนะคะจะค่าจัดส่งนะคะรวมค่าเก็บเงินปลายทางก็บวกเพิ่ม50 บาทเป็น150 บาทแต่ถ้าคุณลูกค้านะคะสั่งซื้อโปรโมชั่นคุณลูกค้าขารับไปเลยค่ะผ้าขาวม้านะคะ5ผืนนะ5ผืนราคาสุดพิเศษเพียง500 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟทางร้านขออนุญาตคละสีให้ทางร้านขออนุญาตเลือกสีให้นะคะคุณลูกค้านะนี่เลยค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะคุณลูกค้าเนาะคุณลูกค้าชื่นชอบนะคะผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนถ้ารับโปรโมชั่นนี้บอกว่ารับโปรโมชั่นนะคะต้อนรับเทศกาลสงกรานต์เนาะรับผ้าพันคอขาวม้า5ผืนนะคะราคานะคะคุณลูกค้าขาราคาเซตละ500 บาทราคาเซตละ500 บาทนะคะคุณลูกค้านะจะได้ผ้าพันคอขาวม้าสวยๆแบบนี้นะคะ5ผืนสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟค่ะคุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆนะคะ